สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ไทยลาวเมื่อสุขุสุคน วันนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวต้นอีกแล้วทุกคน วันนี้บ่าวต้นอยู่ที่สวนจตุจักรทุกคน มีพี่น้อง FC เพิ่นบอกบ่าวต้นว่าบ่าวต้นมาถ่ายฟุตบาทหน้าสวนจตุจักรให้เบิ่งแน่เพิ่นเฮ็ดแล้วละบ่เนาะบ่าวต้นกับมื้อนี้ค่ะ รับ ภารกิจเนาะภารกิจ จาก PFC เพิ่นอยากเห็นเนาะเพราะว่าเพิ่นทำงานอยู่แถวนี้ว่าฟุตบาทอยู่แถวนี้เพิ่นสร้างเสร็จแล้วหรือบ่เนาะทุกคนบ่าวต้นก็ สิไปถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะไปเบิ่งนำกันเลยทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวต้นเองยืนอยู่ที่ฟุตบาทสวนจตุจักรเนาะมาทำภารกิจให้พี่น้อง FC ท่านขอมาบอกว่าอยากดูฟุตบาทว่าเสร็จหรือยังทุกคนเนาะบ่าวต้นกะสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งมื้อนี้วันที่ 12 มกราคมปีพ.ศ. 2568 เนาะทุกคนเนาะไปเบิ่งนำกันทุกคน นี่ครับทุกคน เนาะนี่คือฟุตบาทสวนจตุจักรทุกคน ทำเสร็จใหม่ๆครับทุกคน สะอาดและก็ สวยงามมากครับทุกคน อยู่ข้างบนของบ่าวต้นก็ธนาคารทหารไทยสำนักงานใหญ่หรือว่า TTB นั่นเองทุกคน นี่ โอ้โห บรรยากาศตอนนี้อยู่กรุงเทพมหานครก็ประมาณ 17-18 องศา หนาวเย็นทุกคนบ้านพี่บ้านน้องได้อากาศหนาวอยู่บ่น้ออย่าลืมรักษาสุขภาพเมื่อสุขสุขคนเด้อเนาะเนี่ยยังถูกป้ายสัญลักษณ์อีหยังทุกคนเนาะ มีผู้ใหญ่จับมือเด็กแล้วก็จักรยาน แม่นยังเนาะบ้าน โอ้ ทุกคน สะอาดมากครับ แต่ว่า มีกระป๋องเบียร์ยี่ห้อหนึ่งเนาะ บ่าวต้นก็สิเก็บก่อนทุกคน บ่าวต้นเก็บขยะก่อนรักษาความสะอาดซอยกันทุกคนเลย ไปดูด้วยกันครับทุกคนไปดูด้วยกันครับ นี่ก็คือป้ายรถเมล์ครับทุกคน เนาะ นี่ ไฟส่องสว่างทุกคนเสาไฟส่องสว่างครับ เสาไฟส่องสว่าง ฟุตบาทก็ สิมีใบไม้แล้วก็ดอกไม้เนาะทุกคนถือว่าเศษพลาสติกนี่แม่น หายากเลยเนาะคือฟุตบาทประเทศไทยแม่นหายากเลยมีแต่ เศษใบไม้ครับทุกคน นี่ เกาะกลางถนนก็ จะเป็นสีเขียวครับทุกคนนี่ อันนี้คือไฟส่องสว่างครับ เสาไฟส่องสว่าง นี่ครับพี่น้องเนาะ นี่ตรงนี้สะอาดมากครับทุกคน ตรงนี้สะอาดจริงๆนี่คือเสาไฟส่องสว่างครับ นี่ มหานครแห่งสีเขียว กรุงเทพมหานครครับทุกคน ไปเบิ่งน้ำบ่อต้นทุกคนบ่อต้นสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง บรรยากาศสดๆเลยเนาะทุกคนไม่จกตาครับ นี่ ทุกคน นี่ อันนี้ก็คือ ป้ายรถเมล์ครับทุกคน ป้ายรถเมล์ครับ โอ้ รถไฟฟ้าครับทุกคน รถไฟฟ้าวิ่งอยู่ในป่า มีความหมายว่ายังไงทุกคน เนาะมีความหมายว่าจะไงใช้ร่วม จักรยานหรือว่าคนเดินใช้ร่วมกันหรือว่ายังไงเนาะ ฝาก บอกบ่าวต้นเนี่ยเด้อทุกคนเนาะบ่าวต้นบ่ฮู้ว่าใช้ร่วมหมายความว่าจังใดเนาะ บางทีศัพท์ภาษาไทยบ่าวต้นก็ บ่ฮู้ทุกศัพท์ทุกคนเนาะ นี่ครับทุกคน โอ้โหหายใจโล่ง หายใจโล่งมากทุกคนเอ้ย นี่คือประเทศไทยข้างบนมอต้นก็คือสกายวอล์ก ทางเดินลอยฟ้านั่นเองทุกคนเนาะ น่าจะ เส้นสีแดงๆนี่ทุกคนทำใหม่เนาะ เส้นสีแดงๆแบบนี้ ทำใหม่แล้วก็ เสาไฟส่องสว่าง ทำใหม่ครับ ทำใหม่ครับทุกคน ข้างในก็สวนจตุจักรครับ สวนจตุจักร เสาไฟก็ทาสีใหม่ทุกคนทาสีหรือว่าเปลี่ยนใหม่ก็ไม่รู้เนาะ สวยงามครับสีเขียว ธันวาคม เพิ่งเปลี่ยนเนาะทุกคนเพิ่งเปลี่ยนเดือนนี้ครับทุกคน ว้าว นี่ ด้วย สวยงามจริงๆนะครับทุกคน สวยงามจริงๆครับ ฝั่งนู้นก็ทำใหม่ครับทุกคนฝั่ง ซ้ายมือของบ่าวต้นก็ทำใหม่แล้วครับ ทำใหม่เหมือนกัน โอเคทุกคนนี่คือภาพบรรยากาศฟุตบาทหน้าสวนจตุจักรเนาะที่บ่าวต้นถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะทาง FC เพิ่นขอมาว่าอยากเบิ่งเนาะอยากเบิ่งว่า เพิ่นปรับปรุงแล้วแล้วบ่เนาะ กะ เสาไฟส่องสว่าง เพิ่นก็เปลี่ยนแล้วทุกคนในปี68นี้ เนาะถือว่ายังไม่เอี่ยมอยู่ ฟุตบาทก็สะอาดคือเก่าทุกคนเนาะ สะอาดเหมือนเดิมครับทุกคนสะอาดเหมือนเดิม นี่ทุกคนเพิ่นทาสีใหม่หรือว่าเพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะนี่ บ่ต้นก็ได้สังเกตทุกคนเนาะนี่จะเพิ่นเปลี่ยนนี่ วันนี้ครับทุกคน เนาะ วันนี้ครับเปลี่ยนใหม่ นี่ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวต้นก็ขอลาพี่ลาน้องไปแล้วก็มี บ่าวแจ๊บ พี่มณฑล และก็บ่าวโบ้ถ้าบ่าวต้นทั้งฝั่งนั่นทุกคนเนาะที่ไปหา เพื่อนๆพี่ๆเพื่อนเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวต้น ตลอดมา คอมเมนต์พูดคุยเนาะ เป็นอาจารย์ของบ่าวต้นสิ่งใดที่บ่าวต้นบ่ฮู้ก็มี FC คอยบอกคอยสอนบ่าวต้นก็ขอบคุณ FC หมดสุขุสุขคนเนาะ ขอให้หมดทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไปสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ